ชาวราศีพฤษภวันนี้ผมจะมาเปิดเผยแนวทางสร้างเงินล้านภายในหนึ่งปีนะฮะสำหรับท่านที่เริ่มจากศูนย์โดยใช้หลักโหราศาสตร์ผสมผสานนะฮะพลังงานจักรวาลนะครับนะแล้วก็ผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่คือแปลดาวนะฮะอิงจากคัมภีร์โบราณเข้ามาผสานนะฮะ กับโลกใหม่นะครับแม้ว่าคุณจะเริ่มต้นจากศูนย์นะฮะใครอยากรวยฟังให้จบแชร์ให้เพื่อนที่เกิดราศีพฤษภพิมพ์คำมงคลโชคลาภร่ำรวยเศรษฐีหรือจะมีเงินล้านภายในหนึ่งปีหลังจากดูคลิปนี้ตามคัมภีร์พฤหัสปราสระนะฮะและสุริยสิทธันตะซึ่งเป็นตำราดาราศาสตร์กว่า ห้าพัน ปีนะครับ ที่เก่าแก่ที่สุดนะฮะตำราหนึ่งนะฮะระบุว่าราศีพฤษภเป็นราศีของทรัพย์สินและความมั่งคั่งหากพลังงานคุณไม่ถูกปิดกั้นและใช้พลังงานของ ‘ดาวศุกร์ถูกต้องมันจะแปลในมิตินี้นะครับพลังของดวงดาวที่ช่วยให้ราศีพฤษภสามารถสร้างเงินล้านจากศูนย์เป็นพลังของ ‘ดาวศุกร์นะครับเป็นพลังแห่งทรัพย์สินและการเงิน ‘ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวประจำราศีพฤษภหมายถึงความหรูหราการเงินและความสามารถในการดึงดูดความมั่งคั่งถ้าคุณเป็นราศีพฤษภต้องใช้ความอดทนและความฉลาดทางการเงินในการสร้างความร่ำรวยแนวทางปฏิบัติที่ผมบูรณาการนะฮะอิงข้อมูลจากตำราโบราณมาบูรณาการและแปลเป็นในยุคสมัยใหม่หนึ่งให้คุณใช้กฎแรงดึงดูดในการดึงดูดเงิน สร้างพลังจิตแห่งความมั่งคั่งก่อนเลยนะครับฉันดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาทุกวัน ทำ vision board ติดภาพความสำเร็จของตัวเองอะนะครับตามมุมต่างๆของห้องเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะครับสองนะครับลงทุนในสินทรัพย์ที่เพิ่มมูลค่าศึกษาเรื่องอสังหาริมทรัพย์หุ้นและก็ธุรกิจที่ทำให้เงินคุณเนี่ยเติบโตในระยะยาวหรือว่า เป็นธุรกิจที่ทำเงินให้คุณในระยะยาวนะฮะใช้เงินทำงานแทนคุณไม่ใช่ทำงานเพื่อเงิน สามเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ให้ดูแพงเพื่อดึงดูดเงินนะฮะราศีพฤษภเดี๋ยวต้องใช้เสน่ห์และภาพลักษณ์ในการสร้างแบรนด์ตัวเองนะฮะแต่งตัวให้ดูดี พูดจาให้ดูแพงแล้วเงินจะเข้ามาใครอยากจะใช้พลังของ ‘ดาวศุกร์สร้างเงินล้านคอมเมนต์ฉันดึงดูดความมั่งคั่งใต้วิดีโอนี้นะฮะแล้วขอให้สะท้อนกลับสู่ท่านทันทีพิมพ์อะไรขอให้ได้อย่างนั้นนะฮะสามนะฮะช่องทางสร้างเงินล้านสำหรับราศีพฤษภนะฮะเริ่มจากศูนย์การแปลในมิตินะฮะของพลังของ ‘ดาวศุกร์และเป็นดาว ในพื้นฐานราศีคุณเป็นหลักนะหนึ่งเลยนะครับไม่มีทุนก็ทำได้นะธุรกิจที่เริ่มจากศูนย์เนี่ยนะฮะใช้เสน่ห์และความสามารถในการขายขายออนไลน์แบบ High Ticket นะฮะเช่นเครื่องประดับกระเป๋าแบรนด์เนม เปิดเพจรีวิวของหรูแล้วทำ Affiliate Marketing เป็นนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์หรือรถยนต์หรูนะฮะคอมมิชชั่นจะสูงมากสร้างรายได้จากศิลปะและความสวยงามทำคอร์สออนไลน์สอนแต่งหน้าแฟชั่นการเงินนะฮะออกแบบกราฟิกสอนศิลปะทำ เอ็น เอฟ ที นะฮะใช้พลังของ ‘ดาวศุกร์กับโซเชียลมีเดีย YouTube TikTok ไอ จี สร้างแบรนด์ตัวเองให้ดูแพงเปิดคอร์สสอนเรื่องไลฟ์สไตล์ความมั่งคั่งและธุรกิจ ใครอยากเริ่มจากศูนย์คอมเมนต์ต้องสร้างแบรนด์ตัวเองนะฮะราศีพฤษภเนี่ยนะครับคือสรุปเนี่ยนะฮะให้ใช้พลังของ ‘ดาวศุกร์นะให้เป็นประโยชน์ลงทุนในภาพลักษณ์ความสามารถและธุรกิจที่ดูแพงนะนะครับก็ใช้ใช้กฎแรงดึงดูดปรับพลังจิตใจให้ดึงดูดเงินนะฮะแล้วก็ปรับความหรูหรานะฮะ และโอกาสนะฮะเลือกช่องทางสร้างรายได้ที่เหมาะกับราศีพฤษภนะฮะเช่นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์การตลาดงานศิลปะนะสร้าง passive income ใช้เงินทำงานแทนไม่ใช่แค่ทำงานเพื่อเงินเวลาคุณลงทุนเนี่ยพอคุณเริ่มมีเงินแล้วเนี่ยนะฮะแล้วเอาเงินไปลงทุนพอมีรายได้เข้ามาเนี่ยนะฮะให้คุณเลือกตัดสินใจลงทุนในช่วงที่ดาวพฤหัสเดินหน้าและ ในช่วงที่ ‘ดาวศุกร์เนี่ยนะครับเดินไม่อยู่ในมุมเสียนะครับก็ ‘ดาวศุกร์เดินปกติไม่พักนะฮะ แล้วก็พฤหัสเดินหน้าช่วงนี้พฤหัสเดินหน้าคุณจะลงทุนคุณจะเริ่มทำอะไรคุณทำได้เลยช่วงมีนาไปจนถึงพฤษภาเนี่ยพฤหัสเดินปกติทับดวงที่ผ่านมาถอยหลังนะครับเพราะนั้นคุณก็จะมีลาภผลเกิดโชคลาภและมีความสำเร็จนะปีนี้คุณจะเริ่มทำอะไรเนี่ยทำเลยนะนะฮะ ให้ใช้พลังของดาวประจำตัว ‘ดาวศุกร์ให้เป็นประโยชน์คิดสิ่งนี้เป็นหลักอีกให้ไปเอา guideline สั้นๆที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับเอาไปเป็นแนวทางเพราะว่าดาวการงานคุณเป็นเกษตราธิบดีในรอบสิบแปดปีคุณจะมีโชคใหญ่เรื่องงานแน่นอนคุณก็ใช้พลังของราหูให้ถูกต้องฉะนั้นในโหราศาสตร์พระเวทเชื่อว่าการเสริมพลังของดวงดาวเนี่ยสำคัญนะฮะสามารถทำได้ผ่านเครื่องรางที่ปลุกเสกตามตำราโบราณ ผมมีเครื่องรางหนึ่งนะครับที่ต้องสโลกกับดวงชะตาคุณมากแล้วก็ สร้างเพื่อปรับพลังงานราศีของคุณคำนวณพลังจักรวาลจากคัมภีร์ดาราศาสตร์โบราณที่ผมศึกษามาใช้องค์ความรู้ในนั้นเข้ามาปรับพลังงานเครื่องรางนี้มีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะครับนะท่านที่บูชาไปผมจะเอาให้ดูก่อนนะมีคนไลน์มาบอกเนี่ยเขาบอกว่าสวัสดีค่ะบูชาพุทธสิกขีมาค่ะมีโชคเจ็ดแสนบาทตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีโชคใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะศรัทธาพระองค์ท่านมากเนี่ยเขาส่งบัญชีเจ็ดแสนมาให้ดูเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าทำงานราชการไม่ได้ค้าขายถ้ามีเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีจะเป็นเงินกู้ยืมมาค่ะเพราะมีรายได้รายเดือนอันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะอันนี้บูชาพุทธสิกขีมาถูกหวยลาวบ่อยมากคนนี้บอกสวัสดีค่ะบูชาพุทธสิกขีมาแล้วดีมากค่ะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆขอรบกวนขอคาถาของราศีมีนหน่อยอะไรเงี้ยก็ ก็เอาง่ายๆก็บางท่านเนี่ยเกือบถูกรางวัลที่หนึ่งก็มีแต่เขาก็ถูกหวยเขาได้เลขท้ายนะเขาเอาไปเลี่ยมเนี่ยเขาได้ค่าเลี่ยมคืนเลยเขาส่งมาให้ดูเนี่ยนะครับอันนี้ก็ ราศีพฤษภนะฮะก็ลองใช้ไปเป็นไกด์ไลน์นะฮะเพราะว่า อันเนี้ยมันเป็น ลักษณะที่ผมบูรณาการนะฮะเข้ามาให้ ว่าควรทำอะไรนะฮะให้อันนี้อิงตามตำราโบราณเลยนะฮะก็ลองเอาไปทำดูนะฮะแล้วก็ คุณอาจจะใช้อย่างนี้ด้วยก็ได้อาจจะสวดบูชาพระศุกร์ในวัน ศุกร์ทุกๆวันศุกร์เป็นดาวประจำตัวคุณโอมสุกระนามะโอมสุกระนามะหนึ่งร้อยแปดจบนะฮะนี่เป็นคาถาโบราณในคัมภีร์โบราณนะเพื่อเชื่อมพลังงานกับ ‘ดาวศุกร์แล้วพลังงานของ ‘ดาวศุกร์คุณจะเด่นขึ้นเป็นพลังงานของชีวิตของคุณจะดีขึ้นฉะนั้นปีนี้เนี่ยก็ ไปเสริมดวงแล้วก็ไปทำตามแนวทางปฏิบัตินะก็เครื่องรางพุทธสิกขีนะฮะถ้ายังไม่มีก็ลองเอาไปบูชาเอาไปเสริมกำลังใจนะพิธีกรรมดีมากนะฮะ พิธีกรรมของมหาฤาษีนะผู้เป็นกูรูด้านโหราศาสตร์เลยผมยึดจับพิธีกรรมของโบราณก็เป็นครูบาอาจารย์สายกรรมฐานที่ท่านไม่อยากเปิดตัวไปขอให้ท่านช่วยปลุกเสกให้ด้วยนะครับที่มีพลังสมาธิสูงใจเลิกลับพิธีกรรมลับอันศักดิ์สิทธิ์ท่านใดสนใจก็ข้อความห้องหน้าช่องนะครับ